名前。
綿貫公弘。
โอเคนะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Bai IDENTITY อย่างเช่นเคย ซึ่งในวันนี้นะเรามากันในคลิปที่สามนะของอนิเมะ Triple X Holic ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นคลิปที่สามแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีคลิปที่สี่หรือเปล่า เพราะคลิปที่สี่ก็จะเป็น อี สี่นะคะ อ่า ถ้ามารีวิวภายในวันที่ อ่า วันที่ห้า ภายในวันที่ห้า ของเดือนธันวา ก็แสดงว่าได้ skin ทางด้านของ อ่า เกอิชามาแล้ว แต่ถ้าไม่ได้ก็จะมารีวิวหลังจากนั้นนะครับ เพราะจะไปเช่า ไอ ดี มาทำการรีวิวนะ ได้ร้านอยู่แล้วร้านหนึ่งก็คือร้านเดิมที่ฉันรีวิว skin ทองแมรี่จำกัดเกอิชานั่นแหละ แมรี่กับเกอิชาทองจำกัดนะ โอเค ซึ่ง skin นี้นะ collab มาเป็นทางด้านของอีไลเนี่ยนกกูกลายเป็นเฟอร์บี้ไปแล้วนะ อ่ะ ซึ่ง skin นี้นะครับมีชื่อว่าวัตานุกิคิมิฮิโร่นะ โอเค ชื่ออ่านง่ายกว่าอีสาวน้อยเยอะเลย โอเค ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะ อืม ชุดมันนักเรียนมปลายป่ะนะ ใช่ป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ถือว่าหล่อใช้ได้อยู่ แต่ซึ่ง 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 คือฉันไม่มีตัวละครนาง เพราะฉะนั้นก็จะหยิบเป็นตัวละครเช่าไปเล่นแล้วกันนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าว่า skin นี้นั้นจะหล่อเท่แค่ไหนกันเชียว ไปจ้า let's go จ้านิซาน
พี่สาโอ้ตาโรงงานตลกนะ เลือนแน่พวกแก
เอ่อฝั่งตรงข้ามอยู่ อยู่โรงงานเปล่าวะ เขาไม่เห็นน่ะ
โรงงานโรงงานเจอแล้วเจอแล้ว วิ่งมาแล้วน้อง
นิซาน
พี่สา พูดไป
ไม่เกี่ยวค่ะ
เออจริงมันไม่เกี่ยว พี่สา แกโดนฉันแล้วไอ้ทนายหัวรวย เฮ้ยฝั่งไม้โรงงานแล้ว
โอ้ my god
รัตตุย
มันตั้งค่าระเบิดกี่วิวะเนี่ย มันนานจังเลย
โอ๊ยมันจะพุ่งทำไมเนี่ยเกมบักเลย ปัญญาอ่อน สู้กับพี่เหรอคะน้องเอาอะไรทนาย อะไรเอ่ยทนาย โอ๊ยมันมันพุ่งอะไรล่ะ มันลากคอ
มันลาดเขียวมากเลยค่ะ มันลาดเขียวมาก
กินเหล้าเฮ้ยมันไอ้อีแม่ กูไม่อยู่กับมึงยาก
เอา เอากูวิ่งใส่ขนาดไหนแล้วนะฮัลโหล โอ้ย มึงเหวี่ยงอยู่นั่นแหละเหวี่ยงแล้วก็ไม่ฮุกแม่ง จิตหงุดเงี้ยวแม่งเลย
นี่เออร์เลอร์ไปดิ นายโดนเออร์เลอร์ไม่ได้แต่โดนเออร์เลอร์ไม่ก็ตาย จิมมีอะไรก่อยจิม มีอะไรอีกเก็บ ใช่ไหม กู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 
แม่งเหวี่ยงอยู่นั่นแหละไอ้นั่นน่ะ
ไม่เออ
อยากเหวี่ยงกูไม่ว่า เฮ้ยเหี้ย โคตรแรงเลย
ไปแล้วยายช้างถูกแล้ว เฮ้ยมันมีนกได้ด้วยอ่ะ
ฮัลโหลมาช่วยกูก่อน
มันให้
มาช่วยกูก่อน มาช่วยกูก่อน โอ้มึงก็ปั่นกันซะกูอย่างชอบเลย
ไม่สั่นอะไรเลย นี่นี่โอ้ยค้าง นี่มึงโดนกูลงน้ำหอมแล้วล่ะนี่เออเลอร์ดิ ไม่
วิ่
แสดงมันดี
ว้ายเกือบโดน โอ้ยโดนแล้วไม่เกือบ
กูจะวิ่งไปหาอย่างนี้มึงเหรอไม่ให้หรอก อย่าหวังเลย เอาบอลอุ้มหน่อยลูกอุ้มหน่อยลูก
บอกทางไหนวะเอาทางนั้น วิ่
ตลกมากค่ะตรงนี้เนาะ อะไรมันจะมารออุ้มอ่ะ อุ้มดิโอ้ไม่มาอุ้มแล้วเอาโอเคเลย
พี่เหมียวครับพี่เหมียวต้องเกย์กว่านี้นะครับพี่เกย์
สองจิตสองใจ แน่นอน แน่นอนอยู่แล้ว
พี่เหมียวเกย์แค่นี้พี่เหมียวเป็นสุดยอดเกย์ไม่ได้หรอก
ไม่ใช่เกย์เนาะไม่ใช่เกย์เนาะ
โอ้ยติด
มึงใครเอ่ยไม่ใช่เกย์นะ
เออเออเออ กูไม่เคยหันไปดูนกเลยแม่ง โอ้ยภาพตัดภาพตัดแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กูหยิบของเพื่อนไม่ได้สักอย่างเลยเพื่อนเราขอโทษ เราไม่ตั้งใจจะไม่หยิบแต่เราแบบว่า
มันโยนอะไรวะ ฮะ เป็นไปได้ไงฮะ
มองทางไว้สวยมากสวยมากมองทางไว้ เซฟตี้นั่นแหละยังกันนั่นดีมาก
ว้ายตายแล้ว เอาไปเสียลูกแล้วโอ้ my อุ้ยเสียงไวมาพอดีเลย
จะทำได้เซลกี้มาก ขออยากส่อง ส่องนกแบบโง่ๆแล้วก็ตายแบบโง่ๆ
โง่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 
ขั้วตัวทองมาชัวร์ โอ้ ว้าย น้ำหอมอยู่ไหนล่ะกูวิ่งมาหาน้ำหอมหาน้ำหอมไม่เจอ
อะไรนะ
เพื่อนเพื่อนกูมีแล้วน้ำหอมกูมีน้ำหอมแล้วเพื่อนกูมีน้ำหอมแล้วมีน้ำหอมแล้วมีน้ำหอมแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆโอ้ยโดนด้วยโอ้ เออมันเฟดอะไรแล้วคะ มันเฟดอะไรแล้วคะ
เอาเป็นตายครับ
เออเฟดแล้วใช่ไหมครับดีมากครับ โอ้ยโดนชิบหายระเบิดไม่ไม่ต้องใช้ละไอ้เหี้ย ว้ายว้าย โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยกันไปแล้วโอ้ยกันไปแล้ว แอะ
ค่าที่คุณคู่ควร
ไม่นะคาวบอยฮุกฉัน ฮุกเธอเออมันยืนนิ่งกันนี่ก็ฮุกเธอ
คุณค่าที่คุณคู่ควร โจโจ